น้องจ๊ะจ๋าบอกคำเดียวว่าสวยมากนะคะท่านผู้ชมวันนี้เอามาให้ชมกับตัว Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันยี่สิบ เกียร์ออโต้ยกสูงนะคะสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋านะวันนี้จ๊ะจ๋าอยู่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะเพชรยนต์สาขาใหม่ล่าสุดนะคะวันนี้ก็เอารถเข้าใหม่มาให้ชมนะคะกับรถสภาพโคตรดีเลยคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะเป็นรถเจ้าของเดิมซื้อสดมาเลยนะมีเล่มเรียบร้อยนะลูกค้ามาเทิร์นนะคะแล้วได้ปีใหม่มากนะคะไม่เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมสภาพสวยเดิมแล้วก็ได้เป็นตัวรองท็อปด้วยนะคะซึ่งค่าตัวเนี่ยอยู่เพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะใครสนใจอยากได้นะคะมาดูความสวยความเดิมกันเลย ไฟหน้าสวยๆนะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะท่านผู้ชมนะคะดูความสวยความเดิมของตัวรถคันนี้น้องก็จะเอามาให้ชมนะคะมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะสวยๆนะคะมาพร้อมกับฝากระโปรงที่อยู่ในสภาพสวยนะคะแล้วก็ไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยสะเก็ดหินแต่อย่างใดนะคะไฟตัดหมอกมีให้นะคะท่านผู้ชมคันนี้บอกเลยว่าจริงๆก็สวยมากนะตัวจริงนะ น้องก็จ๋ามาให้ชมคือสวยมากนะคะท่านผู้ชม น้องจ๋าเห็นปุ๊บนะคะคือเขาชงเสร็จพอดีก็เลยรีบมารีวิวให้ดูนะคะใครสนใจติดตามสอบถามติดต่อมาหาน้องจ๋าได้เลยนะคะค่าตัวนี้ฟรีดาวได้นะคะซื้อสดได้นะ ดูความสวยความเดิมนะคะใต้กระบอกโช้คเบ้าโช้คนะคะท่านผู้ชมดูความใหม่ไม่เจ็ดหมื่นนะคะไม่เจ็ดหมื่นนะคะหาที่ไหนไม่ได้มาหากับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะดูความใหม่ความสวยของตัวล้อแม็กนะคะรายละเอียดตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะดูตัวลายกระจกนะคะไม่มีรอยชำรุดนะคะสติกเกอร์นะคะรายละเอียดต่างๆ สวยมาก คือเจ้าของเดิมคือดูแลรถดีมากท่านผู้ชมกริบจริงๆคันนี้ที่เปิดโครเมียมใส่กรอบกันรอยมาให้อย่างดี นะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยนะคะตัวนี้เป็นเบาะหนังเรียบร้อย นะคะภายในเป็นตัวเบาะหนังเรียบร้อยนะคะแล้วก็เป็นตัวเบาะหนังที่เหมือนติดตั้งมาจากป้ายแดงเลยนะคะท่านผู้ชมได้เกียร์ออโต้นะคะ แอร์อนาล็อกนะคะแล้วก็มีหน้าจอทัชสกรีนมองกล้องถอยหลังนะคะคอนโซลด้านหน้าสวยใหม่สดเดิมนะคะ รายละเอียดตัวรถโครงสร้างต่างๆที่จะจ่าให้ชมนะคะมาดูตัวน็อตนะคะคือน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลย คือคันนี้สดจริงค่ะเด็ดจริงนะคะเด็ดจริงสวยมากใครมองหาแคปออโต้อยู่ในงบไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ ดูคันนี้เลยนะคะตัวรถใหม่กริบเนียนสวยจริงๆค่ะคันนี้คือจ๊ะจ๋าไม่ได้พูดเวอร์นะทุกคนน้องจ๊ะจ๋าไม่ได้พูดเวอร์นะคะถ้าอยากได้คันนี้มาเอาไปได้เลยสวยสุดๆคันนี้ขอใช้พูดคำว่าสวยเนี่ยในคลิปเปลืองมากนะคะฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะคะตัว headroom ก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะรายละเอียดโครงสร้างตัวรถเดิมทั้งหมดเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ แคปด้านหลังเนี่ยนะคะก็เป็นเบาะหนังแล้วก็ไม่ได้ชำรุดหรือขาดนะพรมอันนี้ก็คือเจ้าของเดิมเขาใส่มาก็ให้ไปกับตัวรถเลยเป็นพรมสีม่วงนะคะโอ้โหคันนี้สวยมากนะคะ แล้วตัวเนี้ยนะคะเป็นที่เปิด ฝาถังน้ำมันแต่เขาใส่เป็นโครเมียมมาให้นะคะพร้อมโลโก้รีโวแล้วก็เขาใส่ผ้าใบมาให้ด้วยนะเนี่ยผ้าใบกัน บนกระบะเนี่ยเขาใส่มาให้แล้วน้องจ๋าก็จะให้ไปเลยนะคะน้องจ๋าจะไม่แกะออกนะลูกค้าคันนี้ถ้าซื้อเอง สามพัน มีอย่างต่ำนะอันนี้คือคันนี้ก็ได้กับตัวรถไปเลยเราไม่ได้ถอดออกนะคะโตโยต้าคำว่า Prerunner นะคะยังอยู่ครบนะคะท่านผู้ชมดูเหลี่ยมสันตัวรถ รายละเอียดคือคันนี้สวยจริงนะคะถ้าใครบอกว่าสวยนะคะคอมเมนต์ในคลิปให้น้องจ๋าได้เลยนะ แคสซีนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะแคสซีแท้แคสซีเดิมล้อแม็กด้านหลังอยู่ในสภาพสวยแล้วก็ไม่มีรอยเบียดแต่อย่างใดนะคะในส่วนของตัวยางเนี่ยได้ยางยี่ห้อ Bridgestone อย่างดีนะคะได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งดอกยางเนี่ยนะคะคือลูกค้าไปใช้ต่อได้เลยนะเป็นยางยี่ห้อนะแล้วดอกยางสภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหนวดกุ้งยังอยู่อยู่เลยนะคะท่านผู้ชมสวยมากคันนี้นะคะล้ออะไหล่ยังไม่โดนถนนเลยทุกคนนะล้ออะไหล่ยังไม่โดนถนนเลยนะคะคันนี้ถือว่าเด็ดจริงๆนะคะแถมยังได้ผ้าใบไปด้วยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะคะท่านผู้ชมด้านหลังเนี่ยเขาให้ในส่วนของเขาติดกรอบโครเมียมมาให้ด้วยนะคะตรงนี้น้องจ๊ะจ๋าจะไม่ได้ทำการถอดออกนะน้องจ๊ะจ๋าก็จะให้ลูกค้าไปได้เลยไปใช้งานต่อเลยนะคะด้านหลังก็จะมีกล้องมองถอยหลังนะคะที่เปิดโครเมียมคือสภาพรถคือสดใหม่มากลูกค้า ผ้าใบเนี่ยตีนตุ๊กแกยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ นี่นะคะลูกค้าเอาไปใช้ต่อได้เลยพ่อค้าแม่ขายหรือใครสนใจหารถกระบะกลับบ้านตอนปีใหม่นะคะ รถพร้อมขับได้เลยนะจัดไฟแนนซ์ผ่านขับกลับได้ภายในวันเพราะว่ารถไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดฝาท้ายให้ดูก่อน โอ้โหฝาท้าย ใส่โช้คซับแรงมาให้ด้วย เนี่ยแค่เปิดออกจ้าจ๋ายังไม่ได้ปล่อยมือเลยนะยังไม่ได้เอามือรองรับเลยนะแค่เปิดออกนี้รู้เลยว่าเขาใส่โช้คซับท้ายมาให้เพิ่มอ่าลดแรงนะคะไม่ใช่เพิ่มนะคะลดแรงในการที่เราจะใช้แรงในการเปิดฝาท้ายนะ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะสะโพกซ้ายสะโพกขวาอยู่ในสภาพเดิมรถไม่เคยชนมาแน่นอนดูจาก liner แทบไม่ได้ใช้งานเลยลูกค้าไม่เจ็ดหมื่นรีบคว้านะคะไม่เจ็ดหมื่นรีบคว้าน้องก็จ๋าถ้า เอฟ ซี ของน้องจ๋าช้านี่ไม่ทันนะคะเนี่ยฝาท้ายจะเบาๆแบบนี้ นะคะฝาท้ายจะเบาๆแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ สดมาก สวยจริงๆคันนี้รีบคว้าเลยนะคะทุกผู้ชมนะรีบคว้าไปเลยเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างก่อน ช่วงล่างล้ออะไหล่ไม่โดนถนนนะคะเพลากลางท่อไอเสียแหนบไม่มีการแปลงนะ โอ้โหคันนี้ ใครจะได้เป็นเจ้าของนะคะใครจะได้เป็นเจ้าของรีบคว้ารีบติดต่อหาน้องจ้าจ๋าได้เลยนะคะ สวยมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ เนี่ยแคสซีแท้แคสซีเดิม เลขตัวถังอยู่จุดเดิมรถมีเล่มเรียบร้อยนะคะในสำเนาเล่มก็คือเป็นรถบ้านนะคะแล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยก็ลำดับลำดับที่หนึ่งเลยก็คือพูดง่ายๆว่าเจ้าของเดิมเนี่ยซื้อสดมานะคะเขาใส่อันนี้ให้ด้วยนะ กันกระแทกขอบประตูมาให้โครเมียม สนใจนะดูรถกับน้องจ๋าด่วนเลยนะคะหรือว่าถ้าเห็นคันนี้สวยแล้วราคาคุ้มค่ากับในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะก็ต้องรีบคว้าไว้ให้ทันนะคะต้องรีบคว้าไว้ให้ทันนะคะเนี่ยน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่านผู้ชม โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิม นะคะแผงประตูนะคะสดสวยใหม่นะคะรายละเอียดตัวรถนะคะ สภาพเดิมมากน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยรถแทบจะไม่ค่อยวิ่งใช้งานเลยรถใช้งานไปห้าปีใช้ไป เจ็ดหมื่น โลเฉลี่ยวิ่งปีละหมื่น นิดนิดเองลูกค้านะคะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะเดี๋ยวน้องจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเลย นะพวงมาลัย multifunction สภาพเครื่องยนต์เดิมนะคะไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะไมล์แท้ไมล์เดิม สวยมากคันนี้ดูสภาพพวงมาลัยนะคะก็ไม่มีถลอกไม่มีชำรุดนะคะตัวเบาะก็เช่นกันนะคะตัวเบาะเนี่ยบอกเลยว่าสวยมาก เบาะสดเบาะเต็งเบาะตึงไม่มีขาดได้เบาะหนังนะคะถ้าลูกค้ามองหาความคุ้มค่าแล้วคิดว่าคันนี้สวยในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้ารีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะสวยจริงๆคันนี้นะคะได้พรมสีม่วงแต่ถ้าใครไม่อยากได้ลูกค้าก็บอกจ๊ะจ๋าได้เอาสีดำให้ใส่ให้ได้เป็นพยางนะคะนี่รายละเอียดตัวรถสวยมาก ใครสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ อ่า ใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ไฟไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะคะท่านผู้ชมนะคะไฟตัดหมอก นะคะอยู่ในสภาพสวยมากนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าจะให้ดูเครื่องยนต์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมๆกันนะใครได้ไปคุ้มค่านะคะรีบตัดสินใจด่วนเลยนะคะไอ้ไฟไฟตรงนี้ถ้ามามองตัวจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้กระพริบแบบนี้นะคะท่านผู้ชมแต่เวลามันโดนกล้องกับแสงเนี่ยนะคะมันก็เลยกระพริบนิดนึงนะคะเดี๋ยวไปชมเครื่องยนต์กันค่ะมาชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นฝาครอบเครื่องนะคะแล้วก็ฝาโช้คกระโปรงเนี่ยเจ้าของเดิมเขาก็ใส่มาเพิ่มให้ คือคันนี้เนี่ยจ๊ะจ๋าบอกเลยนะว่าว่าเป็นชื่อในเล่มเนี่ยเป็นชื่อคุณผู้หญิงนะคะเหมือนลูกค้าอาจจะแบบว่าเฮ้ยต้องการจะ save แรงซับแรงตัวเองลูกค้าก็ได้ติดโช้คซับแรงทั้งหน้าฝากระโปรงแล้วก็หลังฝาท้ายมาให้ครบหมดเลยนะคะตัวรถสภาพสวยนะคะฝากระโปรงเนี่ยไม่มีถอดอยู่แล้วแต่ที่เขาถอดเนี่ยคือเขาถอดใส่โช้คตรงนี้นะคะ อย่างดีเลย คุ้มค่ะคันนี้คุ้มน้องจ๋าบอกเลยว่าคุ้มดูรถมือสองไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าแนะนำวิธีการดูรถมือสองให้แต่คันนี้ดูจากสภาพเครื่องยนต์เสียงเครื่องยนต์แล้วนะคะ สอดคล้องกันกับเลขไมล์นะ เครื่องยนต์สวยสดขาวสะอาดมาก เดิมมากเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ทางเพชรยนต์คัดรถขายรถเกรดเอเท่านั้นนะคะลูกค้าอยากให้สบายใจจุดนี้ น็อตโคมไฟนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดแขนซ้ายแขนขวาตัวน็อตไม่มีแก้ไขดัดแปลง สภาพเน้นเดิมโครงสร้างเดิมๆนะคะติดต่อสอบถามได้นะคะท่านผู้ชมนะคะนี่รายละเอียดโครงสร้างสวยเดิมมากนะคะ อืมนี่นะคะ น็อตไม่มีแกะนะคะ เครื่องยนต์สดจริงๆคันนี้ดูสายพาน ลูกค้าไปใช้ต่อได้เลยได้รถโคตรคุ้มคันนี้นะคะ คุ้มมากน้องจ๊ะจ๋าการันตีเลยนะคะคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าจริงๆแล้วมันเป็นตัวรองท็อปนะคะคุณลูกค้าถ้าเป็นตัว E เนี่ยมันจะไม่ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์หรือไฟ daylight หรือว่ากล้องถอยแบบนี้ นะคะสวยจริงๆตรงปกแน่นอนมาดูรถตัวจริงตรงปกแต่น้องจ๋าอยากให้ลูกค้าเนี่ยรีบตัดสินใจนะคะรีบตัดสินใจนะคะจองเข้ามาก่อนเลยนะคะเซลล์ตอนนี้มีเจ็ดสิบชีวิตแล้วนะคะใครที่ อยากให้น้องจ๋าดูแลนะคะอยากให้น้องจ๋า support ในเรื่องของการดูแลรถให้หรือว่าจะเป็นในการบริการนะคะจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะคะน้องจ๋าก็สามารถ support ลูกค้าได้นะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะท่านผู้ชมนะคะรายได้ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะเช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะคือลูกค้าทุกอาชีพซื้อกับน้องจ๊ะจ๋าได้หมดนะคะรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะคะมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะค้าขายเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจส่วนตัวข้าราชการเกษียณหรือว่าจะเป็นพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจนะคะซื้อรถกับน้องจ๋าได้ทั่วประเทศค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ